สวัสดีค่ะ ชาว Decoupage and Craft Lover ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เบลจากร้านบีเบลค่ะ จะมาสอนน้องๆ ติดแนปคินลงบนชิ้นงานไม้นะคะ นอกจากนั้นเราก็จะทำเทคนิคการเคลือบนูนเฉพาะจุดนะคะ แล้วก็เทคนิคการเคลือบให้หนาใสและสวยงาม โดยใช้ เจ้าตัว Triple Thick นะคะ แล้วก็มี Dimensional Magic ของ Mod Podge ด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่าติดแนปคินอย่างไรบนงานผิวเรียบให้ได้เรียบเนียนจริงๆ แล้วก็ไม่มีรอยยับย่นค่ะ นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากการทากาวนะคะ วันนี้เราจะใช้กาวเดคูพาจสูตร2ค่ะ เนื่องจากว่ากาวเดคูพาจสูตร2เนี่ยเป็นกาวสูตรน้ำก็จริงนะคะ แต่ว่ามีความเข้มข้นเหลวก็จริงนะคะ แต่ว่ามีความเหนียวความเข้มข้นของเขาเนี่ยจะเยอะอยู่แล้ว ใช้ได้กับทุกพื้นผิวนะคะ แล้วก็เวลาที่เขาโดนน้ำเนี่ยเขาจะละลายได้เรื่อยๆค่ะ พี่เบลจะให้ทำพร้อมกันเลยนะคะ 2 ชิ้นงาน เพราะว่าวันนี้เทคนิคที่เราจะใช้เนี่ยจะมีทั้งเทคนิคที่ทากาวแบบเปียกแล้วก็แบบแห้งนะคะ ก็วิธีทากาวแบบนี้เลย จุ่มกาวมาเลยนะคะ แล้วก็ใช้พู่กันอเนกประสงค์ค่ะ เวลาทากาวนะคะ หรือทาสีก็ตาม เราจะทาจากตรงกลางออกมาตรงขอบนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้กาวเนี่ยไหลเยิ้มออกมาข้างๆ ให้ทาแบบนี้เลยนะคะ ไม่ให้หนาจนเกินไป แบบนี้เรียกว่าหนา เห็นไหมเอ่ยตรงนี้ แบบนี้เรียกว่าหนานะคะ เราจะต้องปาดออกให้เขาเรียบนิดนึง เป็นแบบนี้เลย พี่เบลจะทำทั้ง2ชิ้นนะคะ ชิ้นที่1และชิ้นที่2เนี่ย เราจะติดกันคนละแบบอยู่แล้ว มีแบบกาวเปียกแล้วก็แบบกาวแห้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันต่างกันยังไง แบบกาวเปียกกับแบบกาวแห้งเนี่ย เมื่อเราทากาวเรียบร้อยแล้วทั้ง2ชิ้นนะคะ ชิ้นนี้พี่เบลจะใช้ภาพสีอ่อน เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูว่าตอนเปียกติดยังไงนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ในขณะที่เราทำชิ้นแรกอยู่ชิ้นนี้เราจะปล่อยแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นลายนกฮูกค่ะ หรือว่าถ้าเกิดน้องๆอยู่ที่บ้านนะคะ วิธีง่ายๆเราจับไดร้อน ไดจนทั่วนะคะ ให้แห้ง ในขณะที่อันนี้ปล่อยให้เปียกไว้ก่อน ที่สำคัญนะคะ ที่เราจำเป็นที่จะต้องสังเกตก็คือว่าปล่อยให้ตรงนี้ให้กาวเนี่ยเราจะต้องทาให้เขาทั่วถึง แล้วเราจะต้องดูว่าน้ำยากาวของเราเนี่ยซึมไปทั่วหรือยัง เพราะว่าไม้ในแต่ละเจ้าที่เขาขายกันอยู่เนี่ยค่ะ หรือว่าไม้ในแต่ละประเภทก็ตามเนี่ยเขาจะมีความ รูพรุนของเขาอะค่ะ ไม่เท่ากัน เนื่องจากว่าไม้บางตัวเนี่ยมีรูพรุนสูง พี่เบลให้ดูอย่างนี้ดีกว่า เห็นไม้ตรงฐานไหมคะ ไม้ตรงฐานตัวนี้เขาจะมีรูพรุนสูง แล้วก็ไม่ละเอียดเท่าเนื้อรอบๆตัวที่ขาวๆสวยๆแบบนี้ ถ้าเกิดเราเจอไม้แบบนี้ตอนที่เราทากาวหรือทาน้ำยาเคลือบเนี่ยจะค่อนข้างเปลืองมากๆ เพราะว่าเขาจะดูดน้ำยาเราค่ะ เมื่อเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็นำภาพมาวางค่ะ วางอย่างนี้เลย ต้องไม่ให้ตัวของวัสดุที่โดดเด่นตัวของรูปที่โดดเด่นนะคะ ต้องไม่ให้เขาขาดหายนะคะ อันนี้เราจะเน้นตัวนก ขณะที่เราทาตอนเปียกนะคะ เราโรยไปเลยค่ะ พี่ชอบโรยแบบนี้ แล้วก็ชุบน้ำ เอาฟองน้ำมาชุบน้ำนะคะ ชุบแล้วบีบหมาดๆก็คือจะไม่ให้น้ำหยดออกมาเลย เสร็จแล้วเราก็วางปื๊บกดไปเลย เป็นยังไงคะ ดูโหดไหมคะ ไม่ต้องกังวลเลยทิชชู่ที่ยับเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆกด เขาก็เรียบลงไปได้ การติดตอนเปียกนะคะ ดีตรงที่ว่าเมื่อมันมีรอยยับตอนที่เรากดแบบนี้ค่ะ กระดาษเนี่ยสามารถจะขยับและขยายตัว ให้เห็นรอยยับน้อยมากๆ เห็นไหมเอ่ย การที่เราจะต้องชุบฟองน้ำกับน้ำก่อน เวลาที่เอามากดนะคะ เรามีเหตุผลนะคะ เพราะว่า ถ้าฟองน้ำเราแห้งๆแล้วนำมากดเนี่ย กาวที่อยู่ใต้พื้นผิวเนี่ยค่ะ เขาจะไหลย้อนมาที่ฟองน้ำ แล้วพอเรากดทับไปทับมา ฟองน้ำมันจะเปิดกาว แล้วก็มาติดกับทิชชู่ที่เป็นรูปของเราขาดได้นะคะ ดังนั้นฟองน้ำของเราเนี่ยจะต้อง ค่อนข้างที่จะมีความชุ่มชื้นอยู่หน่อยนึงนะคะ เพื่อกันกาวติด เห็นไหมคะ น้องซูมใกล้ได้ไหมเอ่ย จะเห็นเลยนะคะว่าไม่ยากเลย เห็นไหมคะ พี่เบลก็ติดตอนกาวเปียกๆนี่แหละ ง่ายมากๆ เดี๋ยวพี่จะรอให้ไดรพร้อมกันนะคะ นี่ค่อยๆกดลงไปค่ะ เราเจอตรงไหนที่ยับ มันขึ้นอยู่กับตอนที่เราวางครั้งแรกเลย ถ้าเกิดเราวางได้ตรง แล้วกระดาษไม่พับใส่กัน กระดาษไม่ยับเนี่ยค่ะ ทุกอย่างจะง่าย นี่นะคะ ค่อยๆกด เห็นตรงนี้ไหมคะ มีอยู่นิดนึง มันจะเป็นรอยพับๆยับๆอยู่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็กดซ้ำ กระดาษเขาจะยังขยายตัวออกมาได้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของข้อดีของงานแนปคินนะคะ ว่าเวลาที่เราติดรูปลงไปเนี่ย รูปภาพจะค่อนข้างเนียนจนเหมือนภาพเพ้นท์เลยค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นมาดูชิ้นที่2ทำกันอย่างรวดเร็วเลยทำชิ้นแรกเสร็จเนี่ย พี่เบลล้างฟองน้ำก่อน1รอบนะคะ เพราะว่ามันมีกาวที่มันเปิดอยู่ในฟองน้ำชิ้นแรกของเราอยู่ ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเรามาทำชิ้นที่2เมื่อสักครู่นี้ที่ปล่อยทิ้งไว้มันค่อนข้างจะแห้งแล้วนะคะ เอาล่ะ ทีนี้ติดนกฮูกกัน เอาไว้ตรงไหนดีล่ะ เราเน้นตัวนกฮูกให้โดดเด่นแล้วกันเนาะ ค่อยๆวางค่ะ เวลาที่เราทำในขณะที่กาวแห้งแล้วนะคะ ข้อดีก็คือน้องสามารถจะยก แล้วก็ขยับเขยื้อนเจ้าตัวกระดาษของเราได้ นะคะ หลังจากนั้น เราก็เริ่มใช้กระดาษทิชชู่นะคะ เอ้ย ขอโทษทีค่ะ ใช้ฟองน้ำกด เวลาที่เรากดก็เหมือนเดิมค่ะ พี่ชอบให้กดตรงกลางก่อน พี่เบลชอบให้ล็อกภาพไว้ตรงกลาง แล้วก็น้ำที่เราใช้เห็นไหมคะ น้ำที่ออกมาจากฟองน้ำพี่เบลเนี่ย มันน้อยมากๆเลย ค่อยๆกดลงไป ที่สำคัญนะคะ การที่ฟองน้ำเยอะมันจะทำให้ตัวกระดาษทิชชู่ของเราเนี่ยค่ะยับได้นะคะ แล้วก็อาจจะขาดหรือว่าพองขึ้นมา ในขณะที่ถ้าน้ำน้อยเกินไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ น้องจะคิดว่าที่เราติดไปเนี่ยมันเรียบแล้ว แต่จริงๆ ตอนที่เราเคลือบเราจะเห็นเลยว่ามันไม่เรียบ เพราะว่าน้ำในฟองน้ำถ้าน้อยไปเนี่ยค่ะเขาจะไม่ไปละลายกาวที่อยู่ใต้ผิวของกระดาษนะคะ ตัวนี้เป็นการใช้ระบบแห้งนะคะ กาวแห้ง ติดตอนแห้งแล้วเราก็มากดให้เขาเปียกอีกที เพื่อที่กาวที่เราทาไปอะค่ะ จะละลายแล้วก็มาติดกับกระดาษที่เราต้องการผนึก ถ้าจากข้างบนน้องจะสังเกตเห็นนะคะ ว่ามันจะไม่มีรอยช้ำรอยจ้ำของน้ำเนื่องจากว่าน้ำที่พี่เบล ชุบมาเนี่ยค่ะยังน้อยอยู่ เดี๋ยวพี่จะชุบซ้ำนะคะ อันนี้พี่กดล็อกไว้ก่อน ทิชชู่ของเราแทบจะไม่มีรอยยับเห็นไหมเอ่ย บอกแล้วว่าไม่ยากเลย โอเค เดี๋ยวพี่จะซ้ำแล้วนะคะ เมื่อกี้พี่เบลชุบน้ำมาเพิ่ม เนี่ยค่ะ เวลาที่เรากด เราจะต้องเห็นด้วยว่ามันมีน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยซึมเข้ามา ในพื้นของรูปเรา ถ้าในส่วนบริเวณที่เป็นกระดาษสีขาวยังเห็นเป็นสีขาวอยู่แบบนี้ แสดงว่าน้ำที่เราจุ่มแล้วก็กดลงไปเนี่ยยังไม่ทั่วถึงนะคะ เราจะต้องกดทับลงไปอีก ให้เขาละลายค่ะ กาวเขาจะได้ละลายแล้วก็ติดกับรูปเราได้แน่นขึ้น ชิ้นงานของเราก็จะมีความคงทนแล้วก็เรียบเนียนมากขึ้นด้วย โอเค ขออีกนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ เราก็มาตามเช็คดูว่า มุมไหนมีรอยยับอยู่หรือเปล่า แล้วก็ค่อยๆกด ด้านใต้ภาพนี้นะคะ มันเป็นลายลวดลายของกล่องไม้ เป็นสีไม้ธรรมชาติอยู่ น้องๆจะเห็นว่ามันจะเป็นเส้นแนวนี้นะคะ ไม่ได้เป็นลวดลายของทิชชู่ จำพวกกล่องไม้สนเนี่ยเราสามารถจะเอามาทำงานเป็นแบบ easy decoupage ได้ง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องลงสี เพราะว่าเขามีสีอ่อนอยู่แล้วค่ะ โอเค ทั้งสองกล่องติดเรียบร้อยไม่ยับเลยนะคะ ถ้าอยู่ที่บ้านเราปล่อยให้แห้งสักพักหนึ่งก็ได้ แล้วเราค่อยเอาไดร์มาได พี่อยากแนะนำว่าการที่เราปล่อยชิ้นงานให้แห้งเองโดยธรรมชาติเนี่ยหลายครั้งเลย กาวและน้ำยาเนี่ยค่ะไม่แห้งสนิท เราจำเป็นนะคะที่จะต้องปล่อยให้เขาแห้งสักพักหนึ่งและจะต้องตามด้วยการใช้ไดร์ร้อนเป่านะคะ ถ้าเราใช้ไดร์ร้อนเป่าเนี่ยข้อดีก็คือแน่นอนน้ำยาเราแห้งอยู่แล้ว แล้วก็กระดาษทิชชู่ก็จะมีความตึงผิวก็จะเรียบเนียนได้มากขึ้นค่ะ ห้ามนำไปตากแดดนะคะ เพราะว่าน้ำยาที่เราใช้เป็นน้ำยาศิลปะค่ะ ไม่ใช่น้ำยาของอุปกรณ์ก่อสร้าง เราจะต้อง ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็ dry เพื่อให้ผิวมันตึงเท่านั้นค่ะ หลังจากที่ติดกาวแล้วก็ dry จนแห้งนะคะ ผิวของทิชชู่ที่เราติดลงไปเนี่ยก็จะตึงนะคะ ตึงแล้วก็เรียบเนียนค่ะ เมื่อกี้พี่เบลพูดทางลัดไปนิดนึงกลัวน้องๆที่เพิ่งเคยทำจะไม่เข้าใจทิชชู่เนี่ยค่ะที่เราใช้ในประเทศไทยตอนนี้โดยส่วนใหญ่จะมีอยู่ 3 ชั้นนะคะ ไม่ว่าจะมี 2 3 หรือ 4 ชั้นก็ตาม ให้น้องๆดึงออกมาแค่ชั้นเดียวนะคะ มันก็จะเหลือเป็นสีขาวๆแบบนี้หลงเหลืออยู่ เราสามารถจะเก็บไว้เช็ดมือแล้วก็เช็ดของเราได้เช่นกันค่ะ เอาล่ะ พอเวลาที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังมีทิชชู่ส่วนเกินอยู่ค่ะสำหรับคนที่ทำใหม่ๆ พี่เบลยังไม่สอนให้หุ้มทั้งกล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษทรายค่ะ กระดาษทรายที่เราใช้คือกระดาษทรายยูรีเทนนะคะ ก็จะมีความคมแล้วก็ทำงานไม้ได้ง่ายขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ จับแบบนี้ประมาณ 45 องศานะคะ แล้วก็ลูบเบาๆ ค่อยๆลูบเบาๆ ห้ามจิกแบบนี้แล้วลูดลงมานะคะ เพราะว่าไม่งั้นชิ้นงานตรงนี้จะถลอกไปด้วย เนี่ยค่ะ ลูบเบาๆ ไม่ยากเลย ทำแบบนี้กับทั้ง2ชิ้นงานนะคะ อาจจะมีเสียงเสียวฟันอยู่บ้าง เห็นไหมคะ ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ ไม่ต้องใช้กรรไกรมาตัดเลยนะคะ เราแค่ใช้กระดาษทราย เบอร์ที่พี่ใช้อะค่ะ กระดาษทรายส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์ 240 นะคะ เนี่ยค่ะ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียน ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไป หาซื้อได้เลย น้องๆสามารถจะระบุว่าเป็นกระดาษทรายยูรีเทนค่ะ ก็ตัดอีกอันนึงไปเลยนะคะ ทำพร้อมกัน2อันเลย จะได้เห็นรายละเอียดชัดเจน โอเค เรียบร้อย เส้นคมกริบ นะคะ อันนี้ทิ้งได้เลย หลังจากที่ทำเรียบร้อยแล้ว ทั้ง2ชิ้นงานเห็นไหมคะว่าเรียบ เรียบกริบเลย แต่อย่างหนึ่งที่พี่อยากจะเตือนก็คือว่า ไม่อยากให้ไปซีเรียสว่าเราอ่ะจะต้องทำเรียบเรียบมาก เรียบสุดๆ เนื่องจากว่าทุกอย่างอะค่ะมันเป็นงานศิลปะ ตอนที่พี่ไปอิตาลีนะ งานของคนอิตาลีอ่ะเขาไม่เรียบเท่างานของคนไทยเลย งานของคนไทยเนี่ยเรียบร้อยที่สุดละ เท่าที่เคยเห็นมา แล้วก็ภูมิใจกับงานที่เราทำค่ะ พอเวลาที่เราทำไปนานๆเนี่ย เราจะเริ่มมีความคล่องตัว ความคล่องมือ ทำงานได้ถนัดขึ้น งานของเราก็จะเรียบเนียนแล้วก็สวยงามยิ่งขึ้น เดี๋ยวพี่ขอแก้งานตรงนี้นิดนึง มีเกินมาหน่อยนึงค่ะ โอเค ทีนี้ตอนที่เราเคลือบนะคะ ขั้นแรกเราติดกาวเรากดน้ำละ ไม่มีความยับ ทีนี้ถึงขั้นตอนการเคลือบ วันนี้เราจะใช้อะคริลิคแวร์นิชในการเคลือบนะคะ โอเค ใช้พู่กันอเนกประสงค์ล้างสะอาดเหมือนเดิม เวลาที่เราใช้งานขอเตือนนิดนึงค่ะ พู่กันเราไม่ว่าจะราคาถูกหรือราคาแพง ถ้าจุ่มน้ำยาไม่ว่าจะเป็นกาวสีหรือตัวเคลือบ ห้ามวางเฉยๆทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ ให้น้องๆรีบนำไปแช่น้ำ เมื่อแช่น้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมาเช็ดให้แห้งสะอาดก่อน ก่อนที่จะมาใช้กับน้ำยาตัวต่อไปนะคะ นี่พี่เบลจะเคลือบอะคริลิกแวร์นิชให้ดู ขั้นตอนการติดกาวของทั้งสองกล่องไม่เหมือนกัน แต่ขั้นตอนการเคลือบเหมือนกันนะคะ เราจะไม่เคลือบหนามากนะคะ เคลือบทีละบางๆ รอบแรกเนี่ยเคลือบแบบแปรงผ่านเลย นะคะ แบบนี้เลย ห้ามหนานะคะ เพราะหนาแล้วทิชชู่จะพอง น้องจะสังเกตเห็นว่าพี่เบลอะมักจะเคลือบซ้ำที่เดิม2รอบ เนื่องจากว่าพี่เบลอะเคลือบเร็ว แต่ถ้าเราเป็นคนที่ทำงานช้า เคลือบไปก่อนทีเดียวแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งเคลือบซ้ำ พี่ติดอะพี่เบลชอบเคลือบ2ครั้งแบบนี้ แต่เมื่อเราเคลือบข้างบนอยู่เราจะไม่ย้อนไปเคลือบข้างล่างแล้วนะคะ เพราะตอนนี้มันกำลังจะแห้ง ไม่งั้นน้ำยาเราอะค่ะ มันจะมีความหนืดแล้วก็ทิชชู่จะขาดได้นะคะ เอาล่ะ เอากล่องนี้ด้วย ลูบบางๆ ฟึบ ฟึบ ต้องมีเสียงด้วย ฟึบฟึบ เราถึงจะรู้ว่าเราเคลือบไปแล้ว ฟึบ ใช้แป้งอันเล็กๆก็พอค่ะ ปลอดภัย น้ำยาก็จะไม่เป็นก้อนเกาะเยอะมาก แล้วก็ล้างพู่กันได้สะอาด เห็นไหมคะ รอบแรกเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะต้องมาดรายกัน เมื่อเคลือบรอบเสร็จนะคะ ก็ลองมาเช็คดูความเรียบร้อยของชิ้นงานเราก่อน ถ้าเราเห็นว่าเขายังมีรอยยับนิดหน่อยนะคะ สามารถค่อยๆใช้มือกดให้เรียบร้อยได้นะคะ ต้องให้แห้งสนิทก่อนนะคะ แล้วค่อยมากดหรือว่าใช้มือรูดรีดแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเคลือบรอบ2รอบ2เราสามารถที่จะเคลือบให้มันมีความหนาของน้ำยาเคลือบมากขึ้น เพราะว่ารอบแรกเนี่ยเราได้ปกป้องชั้นของเจ้าตัวแนปคินไปแล้ว เพื่อไม่ให้สีตกนะคะ ประมาณนี้ ใครทาเร็วจะทาแบบแปรงปัดไปมาแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครทาช้าลูบไปทางเดียวดีกว่า นะคะ อันนี้เป็นรอบที่2นะคะ น้ำยาของที่ร้าน BeBelle นะคะ แม้กระทั่งอะคริลิกวานิชเนี่ย ตัวที่เป็นผิวมันเนี่ยเขาก็จะมีความมันอยู่แล้วนะคะ เคลือบ 2-3 รอบแบบบางๆ ก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครเคลือบเก่ง 2 รอบก็เงาได้ค่ะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวพี่เบลจะเคลือบน้ำยาอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า Triple Thick Gloss นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ ในขณะที่รอชิ้นแรกเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำชิ้นที่2 พี่เบลจะเคลือบอีกแบบหนึ่งให้ดูค่ะ ตอนนี้ก็คือเราจะให้ลองใช้ Americana Triple Thick Gloss นะคะ มันจะเป็นตัวเคลือบที่มีความหนาและมีความเงางาม แล้วก็หนามากแบบผิวเคลือบจะหนาประมาณ 3 เท่าของปกติอะค่ะ แต่ว่าพี่เบลขอใช้ของที่เหลืออยู่ก่อนนะคะ ในขวดเก่า ก็ ถ้างานเราไม่ใหญ่มากค่ะ ไม่ต้องเทเจ้าตัวเคลือบเนี่ยใส่ถ้วยก็ได้ พี่อะชอบเทไปที่ชิ้นงานเลย นี่เลย เป็นยังไงคะ เห็นความเงาหรือเปล่า เห็นความเงาจากแสงหรือเปล่าคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ถ้าอยู่ดีๆอ่ะน้องไม่เคลือบอะคริลิกแวร์นิชก่อน แล้วน้องมาเคลือบ Triple Thick เลยเนี่ยไม่ได้นะคะ เพราะว่ากระดาษทิชชู่จะพอง เนื่องจากว่าตอนเราใช้เจ้าตัว Triple Thick Gloss เนี่ย เราอ่ะจะต้องเคลือบให้มันมีความหนาเห็นไหมคะน้อง ลักษณะมันจะคล้ายๆกับพวกเรซินนะคะ แต่ว่าเขาไม่ต้องใช้น้ำยาสองส่วนมาผสมกัน ก็คือใช้วิธีเคลือบแบบธรรมดานะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ ตัวนี้ไม่อนุญาตให้ไดรนะจ๊ะ ต้องปล่อยให้แห้งด้วยตัวเขาเอง ในขณะที่เขายังไม่แห้งเราสามารถใช้พู่กันลูบซ้ำที่เดิมได้นะคะ แต่ถ้าเขาจะแห้งแล้วเราจะไม่ลูบซ้ำ เดี๋ยวพี่ขอเติมนิดหน่อยตรงนี้ พอเวลาที่เราวางทิ้งไว้อะค่ะ น้ำยาเขาก็จะไหลแล้วก็เป็นชิ้นเดียวกันนะคะ เป็นแผ่นเดียวกันไม่ต้องกังวลเลย ประมาณนี้นะคะ โอเค อันนี้ต้องทิ้งไว้นะคะ ก็ยังจะ เห็นความเงาแบบนี้ ตอนที่เราเคลือบไปอะค่ะ มันจะเป็นสีขุ่นๆ แต่ว่าถ้าเราทิ้งไว้ เราจะทิ้งกันไว้ประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงอะค่ะ แล้วน้องก็ค่อยเริ่มไดรได้ ถ้าเห็นว่าเขาสีใส แล้วก็พวกนี้เขาแห้งเราใสอะค่ะ พูดง่ายๆว่าเป็น dry clear นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เบลจะไดตัวนี้ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไดกัน แล้วเดี๋ยวพี่มีเทคนิคเพิ่มเติมให้ดูด้วย หลังที่ไดตัวนี้แห้งแล้วนะคะ ในขณะที่ตัวนี้ที่เราใช้เจ้าน้ำยาเคลือบ Triple Thick นะคะ ตัวนี้พี่จะปล่อยให้เขาแห้งเองก่อนนะคะ เราจะยังไม่ไดเอาหยบไว้ไกลๆหน่อย เดี๋ยวมือเผลอไปโดน ตัวนี้พี่เบลจะมาลองให้ใช้ตัวเคลือบเพื่อให้มันนูนขึ้นมานะคะ ก็คือเป็น Mod Podge Dimensional Magic นะคะ ตัวนี้ก็เป็นของ Mod Podge แท้ๆเลย แล้วก็ใช้ อุ๊ย พี่ขอโทษนะคะ จริงๆเราไม่ต้องเขย่าค่ะ พี่เบลเผลอ ก็คือเวลาที่เราจับนะคะ จับค่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คว่ำลงมา เราอยากให้ชิ้นงานของเราเนี่ยมีความโดดเด่น มีความนูน เราก็สามารถบีบลงมาได้แบบนี้ ทุกครั้งที่เราใช้อย่าลืมนะคะ ว่าเราจำเป็นที่จะต้องเคลือบชิ้นงานเรียบร้อยแล้ว 1-2 รอบให้ทั่วถึง เห็นไหมคะ ตอนนี้ดอกไม้จิ๋วของพี่เบล นูนขึ้นมาแล้ว เราจะทำอันไหนนูนอีกดี เราทำนกนูนทั้งตัวเลยดีกว่าค่ะ มันจะได้เห็นชัดๆ เวลาทำเห็นป่ะ พี่เบลไม่ได้บีบเลย พี่เบลแค่คว่ำมาน้ำยามันไหลมาเองค่ะ เราก็ใช้วิธีเขียนเป็นขอบๆไว้ก่อนนะคะ เหมือนร่างภาพ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย อยากให้ตรงไหนเด่นเราก็เน้นตรงนั้น แบบนี้นะคะ แล้วจะรู้ว่ามันสนุกมาก อันนี้พี่เบลอยากให้นูนตรงปีกแค่ตรงนี้ พี่เบลไม่อยากให้นกตัวอ้วนพอง พี่เบลก็เลยลากเฉพาะเส้นเขา นะคะ เป็นยังไงบ้าง เติมหางนิดนึง ถ้าเกิดเจอกรณีเจอฟองอากาศแบบนี้ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ใช้ปลายพู่กันนะคะ หรือเศษทิชชู่ก็ได้ แตะไปนิดนึง ฟองหายไปแล้วเห็นไหมคะ ส่วนตรงนี้ เดี๋ยวพี่เบลขอเอาทิชชู่เช็ดนิดนึง มันเป็นฟองอากาศอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นฟองอากาศเราบีบออกมานิดนึง นี่เลย เราลากเป็นเส้น พี่เบลอยากให้เห็นเป็นริ้วปีกแบบนี้ ไม่อยากให้ดูใหญ่จนเกินไป ลองนึกดูว่าถ้าเกิดพี่ระบายทั้งตัวตอนนี้นกมันตัวพองไปแล้ว อันนี้ให้นกหัวโตนิดนึง มีลูกตาด้วย ตามมาด้วย ถ้าเรายังเพลิดเพลินและสนุกอยู่นะคะ เราก็นูน <laughs> นูนทั้งรูปเลย เป็นความชอบส่วนตัวของพี่ โอเค เห็นไหมเอ่ยเนี่ยค่ะ เราอยากให้ตรงไหนเด่น เราหยอดบีบ น้ำยาโดยส่วนใหญ่อะค่ะ สีของเขาก็จะออกมาเป็นสีขุ่นๆ แต่พอเขาแห้งนะคะ เขาแห้งแล้วเขาจะใสอะค่ะ ใสปิ๊ง ชิ้นงานก็จะสวยงาม โดยส่วนใหญ่เราจะทำซ้ำ2รอบนะคะ รอบแรกเสร็จเนี่ยก็ทิ้งไว้โดยส่วนใหญ่พี่เบลจะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง ถ้าเราอยากให้หนาขึ้น เราสามารถที่จะมาทำซ้ำได้นะคะ ชิ้นงานก็จะนูนแล้วก็สวยขึ้นด้วยค่ะ เมื่อเราใช้ตัวอันนี้เสร็จอะนะคะ เจ้าตัว Dimensional Magic เสร็จเนี่ย น้องก็เช็ดตรงนี้ให้สะอาดนะคะ แล้วก็ปิดฝาลงกรึ๊บ แค่นั้นเอง สำหรับนี้นะคะ ก็ได้วิธีการติดกระดาษแนปคินลงบนชิ้นงานไม้หรือว่าชิ้นงานผิวเรียบแล้วนะคะ พี่เบลคิดว่าน้องๆเนี่ยก็จะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ ในการทำชิ้นงานแล้วก็ให้เชื่อไว้เสมอค่ะว่าชิ้นงานของเราเนี่ยไม่ได้จำเป็นเลยที่จะต้องเรียบกริบ พี่เบลทำให้ดู พี่เบลก็แอบมีรอยยับนิดนึงบ้าง แต่ว่าด้วยความที่พี่ทำมาหลายชิ้นงานแล้ว มันก็เลยดูเหมือนง่ายที่สำคัญเลยค่ะ ถ้าเป็นเด็กนักเรียนบีเบลนะคะ ต้องมีความขยันแล้วก็ความพยายามด้วยในการที่เราจะฝึกฝนมือบ่อยๆนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราดูไปแล้วในเรื่องของการทำตัวเคลือบให้นูนนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่เบลขอให้ดูใกล้ๆนิดนึง อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้พี่เบลลงน้ำยาDimensional Magic ของ Mod Podge นะคะ อันนี้พี่เบลลงไป3รอบ เห็นได้จากเงาใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราอยากให้ตรงไหนนูนเราก็ทำไม่ได้เลย มันเหมือนสติกเกอร์นูนมากๆเลยอะค่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ชิ้นงานรวมของเรานะคะ ตัวนี้พี่เบลไม่ได้ไดรแต่ว่าถ้าถ่ายน่าจะเห็นได้จากแสงและเงานะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเคลือบรอบเดียวก็หนาเท่า 3 ชั้นแล้ว แต่พี่เบลมักจะเคลือบ2รอบ รอบแรกเนี้ยพี่จะปล่อยให้เขาแห้งเอง จนเราเห็นว่าแบบเขาแห้งสนิทแล้วอะค่ะ เราก็จะเอาไดร์ร้อนไดร์อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ลงซ้ำอีก1ครั้ง ผิวเคลือบของเขาจะหนาแล้วก็นูนมากๆนะคะ ตัวนี้จะสวยมากๆ แล้วก็ ในขณะที่อันนี้เราปล่อยให้แห้งแล้วรอนะคะ เดี๋ยวก็สามารถที่จะซ้ำตามเส้นได้ ถ้าเกิดว่าชิ้นงานที่เราทำเองเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะเคลือบแค่ด้านบนก็ได้นะคะ ถ้าเราใช้เอง แต่ถ้าเกิดเราทำขาย ถ้าเป็นไปได้ให้น้องๆเคลือบด้านข้างด้วย เวลาที่คนเขามาซื้อเราเนี่ย เขารับสินค้าไป เขาก็จะมองว่า โอ้ เราช่างเป็นคนขายที่ละเอียดละออนะคะ ทำงานเนี้ยบจริงๆ ก็คือเคลือบให้ทั่วเพื่อความคงทนในการใช้งานค่ะ ยังไงก็ขอให้น้องๆสนุกกับงาน Decoupage นะคะ แล้วก็ลองดูว่าชิ้นไหนที่เราชอบมากที่สุด เทคนิคไหนที่เราชอบมากที่สุด ให้ฝึกฝนมือบ่อยๆค่ะ เมื่อเราทำเทคนิคหนึ่งคล่องแล้วเนี่ย สามารถที่จะลองหัดทำเทคนิคใหม่ๆ เพราะว่าพี่มีวิดีโอฟรีไว้ให้ดูใน YouTube ถึงตอนนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ 60 ชิ้นงานแล้ว ยังไงก็ขอให้สนุกกับงาน Decoupage นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ